สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาสำรวจเส้นทางอำเภอสวนผึ้งมุ่งหน้าสู่เขากระโจมนะครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับเราพาทุกคนไปชมตรงปากทางขึ้นนะครับเขาบอกว่าตรงเขากระโจมทำถนนใหม่แล้วไปดูกันว่าทางจะดีสักแค่ไหนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมวดการทางนะครับสวนผึ้งนี่ตรงนี้หมวดการทางสวนผึ้งก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับให้ทุกคนได้พักหรือว่าจะมาพักแรมด้านในก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงด้านหลังนี้เลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวพาไปสำรวจเส้นทางกันครับ มุ่งหน้าสู่เส้นเขากระโจมครับจังหวัดราชบุรีสวนผึ้งครับ นี่ทุกคนเอกลักษณ์ของสวนผึ้ง ถนนก็จะเป็นสี่เลนนะครับแล้วก็จะมีเลนให้ปั่นจักรยานด้วยก็จะเป็นถนนแบบ ทำมาดีๆเลยครับให้แบบออกกำลังกายได้แล้วก็ถนนรถใหญ่ก็สะอาดเรียบร้อยดีครับมีไฟตามถนนดีแล้วด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นภูเขาลูกใหญ่นะครับวันนี้อาจจะ มีหมอกควันจางๆอยู่นะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดสวนผึ้งเอ้ยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับทุกคน ถนนสวยสวนผึ้งครับ ไปมุ่งหน้าสู่เขากระโจม ในระยะทางที่เราแท็กนะครับนี่ที่มันแท็กคือถึงลานกลางเต็นท์นะครับสามสิบสี่กิโลสามสิบกิโลมัน เป็นเวลาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนเราน่าจะพาทุกคนไปชมแค่ตรงทางขึ้นนะครับเพราะรถเราไม่พร้อมเลย แล้วเดี๋ยวเรามาคนเดียวได้เกิดเหตุอะไรไม่ปลอดภัยก็จะกลายเป็นภาระแก่คนอื่นครับเราก็พาทุกคนไปชมแค่ทางเข้านะครับไปดูกันครับว่าทางเข้าเขากระโจม เป็นยังไงครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤษภาคมปลายเดือนครับ ทุกคนมุมนี้ก็สวยนะครับเส้นถนนสวนผึ้ง แบบมองเห็นภูเขาแบบกว้างๆอยู่ด้านหน้าเลยครับแล้วก็ถนนยาวๆโค้งขึ้นโค้งลงสวยมากทุกคน แล้วขับรถมาจากตรงป้ายที่เป็นรังผึ้งนะครับทุกคน เราก็จะเจอกับร้านคาเฟ่สวยๆเลยนะครับ โมเออิคาเฟ่ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ระหว่างทางไปเขากระโจม ตรงด้านหน้านี้ก็จะเลี้ยวไปได้หลายอย่างเลยนะครับทุกคนมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแล้วก็บ้านพักเยอะแยะมากเลยของกินก็เยอะเหมือนกัน เส้นนี้ไปเส้นน้ำตกเก้าโจนได้นะครับทุกคน น่าจะไปเส้นเดียวกัน ไปพาไปชมครับ เส้นทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤษภา แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ คิดว่าจะร้อนมากนะครับ ตอนนี้ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ก็กำลังดี ก็ ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกน่าจะสวยกว่านี้ทุกคน ด้านหน้านี้ก็จะเป็นเมืองเป็นตลาดนะครับ ทุกคนจะมีปั๊มน้ำมันมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าใคร จะไปกางเต็นท์ที่เขากระโจมก็คงต้องเตรียมของไปจากบริเวณในตัวเมืองนะครับ ทุกคนเพราะบริเวณด้านหน้าจะมีแค่พวกร้านข้าวก็พวกร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยครับ ทุกคนในบริเวณทางนี้ก็จะมีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่มีของใช้ของใช้จิปาถะหรือว่าปั๊มน้ำมันมีหลายปั๊มนะครับ ทุกคน ก็จัดการ ให้ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ ได้ไม่ต้องไปวางด้านหน้าเพื่อด้านหน้าร้านปิดขึ้นมาก็ จะเป็นอุปสรรคในการเดินทางนะครับ ทุกคน นี่ตรงนี้ก็เริ่มเข้าเมืองอำเภอสวนผึ้งแล้วครับ ในตัวอำเภอ ตัวอำเภอรถก็จะติดหน่อยแล้วตรงนี้เขาจะให้เป็นไหล่ทางตรงนี้จอดรถนะครับ ทุกคน ทุกคน <laughs> มาก็ระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถติดนะครับ ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าให้จอดรถนะครับ ทุกคน ที่จอดรถจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เราก็เข้ามาสู่ตัวเมืองสวนผึ้งครับ ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจ ภูธรสวนผึ้ง แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแยกไฟแดงครับ แยกไฟแดงก็จะมีป้ายเขียนบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมั่ง เขากระโจมน้ำตกเก้าโจน อุทยานแห่งชาติวิทยานะครับ แล้วก็สวนป่าสิริกิติ์แก่งส้มแมวไปทางซ้ายมือนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราตรงไปครับ เขากระโจม ยี่สิบหก กิโล ตรงกับในแผนที่พอดีครับ ทุกคนนะพอถึงแยกนี้นะครับ ก็จะเป็นแยกน้ำตกเก้าโจน ถ้าทุกคนเลี้ยวซ้ายไปน้ำตกเก้าโจนนะครับ ถ้าจะไปเขากระโจมให้ตรงไปนะครับ ถ้ากดทุกคนเลี้ยวซ้ายมันจะช้าลงเจ็ดนาทีทุกคน ไปเดี๋ยวจอดติดไฟแดงแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปกันครับ เหลืออีกแค่ยี่สิบสองกิโล ยี่สิบสองกิโลนี่คือ ถึงด้านบนเลยนะทุกคน แต่ว่าตรงปากทางเนี่ยไม่ถึงยี่สิบสองกิโลแล้ว น่าจะประมาณสิบกว่ากิโล ไปไฟเขียวแล้วครับ แยกนี้แยก ภูผาพึ่งรีสอร์ทนะครับทุกคน ไปเก้าโจนนี่มีป้ายบอกอยู่ แล้วก็เริ่มมีแคมป์กางเต็นท์มีบ้านพัก มีเวเนโต้เนี่ย เวเนโต้ที่ทุกคนน่าจะ พอคุ้นหูนะครับทุกคน เวเนโต้พวกเลี้ยงแกะอะไรเงี้ยครับทุกคน ไป เส้นสวนผึ้งเนี่ยนะครับทุกคน ถ้าดูใน จี พี เอส อ่ะมันสามารถทะลุไปจังหวัดกาญจนบุรีได้ เดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิป เส้นทางสวนผึ้งทะลุกาญจนบุรีให้เพื่อนๆชมอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปเขากระโจมกันก่อนครับ เดี๋ยวเวลาจะไม่เพียงพอ พอเลยแยกน้ำตกเก้าโจนนะครับ ที่ว่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ก็จะมีทำถนนอยู่นิดนึงนะครับ ทุกคนจะทำเหมือนคล้ายๆทำไหลทางเสริมเสริมให้มันเป็นสองเลนฝั่งซ้ายนะครับ ทุกคนขับรถก็ระมัดระวังหน่อย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันลื่นมากทุกคน นี่ตรงนี้มันก็จะมีเห็นหินคุกหินเกล็ดอะไรเงี้ย อันตรายอยู่ ถ้าเบรกอะลื่นได้ทุกคน ก็จะทำยาวๆเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนสาม ถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปดครับสวนผึ้ง เขากระโจม เห็นวิวภูเขาแล้วรู้สึกสดชื่นยังไงไม่รู้นะครับทุกคน ถึงแดดมันจะร้อน วิวกว้างๆเลยทุกคน เห็นภูเขาแล้ว ตอนแรกเห็นเป็นหมอกนะครับ พอขับเข้ามาด้านในทุกคน หมอกจางๆหายไปหมดแล้ว มองเห็นภูเขาชัดเจนแล้วครับทุกคนดู ที่นี่สวนผึ้งครับ เหลือระยะทางอีกสิบสี่กิโลทุกคน ใกล้ถึงแล้ว แต่ไม่น่าจะใช่สิบสี่กิโลตรงปากทางเข้า เดี๋ยวพาไปชมครับ คนเดี๋ยวด้านหน้าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว เขาบอกว่าถนนที่ไปเขากระโจมด้านหน้านะครับเขาบอกว่าเป็นถนนเส้นที่สวยที่สุดเส้นหนึ่ง ในประเทศไทยเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าสวยจริงไหม แล้วก็มีพวกเลนจักรยานเนี่ยให้ปั่นจักรยาน นักปั่นจักรยานชอบมาเส้นเขากระโจมมากทุกคน มาดูกันว่ามันสวยแค่ไหน ดูบรรยากาศทุกคน บรรยากาศด้านหลังเราก็ เริ่มเย็นสบายแล้วครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ทุกคน เลี้ยวซ้ายเข้าไป ก็ใกล้จะถึงแล้ว นี่ แล้วเดี๋ยวด้านหลังนี้ก็จะเป็นถนนเส้นที่เขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ทุกคนดูกัน นี่ก็จะเป็นถนนแบบมีเลนปั่นจักรยานด้วยทุกคน แล้วก็มีขีดเส้นจราจรชัดเจนเลย เดี๋ยวไปชมกันครับ ทางขึ้นเขากระโจมกันว่า ตอนนี้ ในหน้าร้อนเนี่ยเตรียมจะเป็นหน้าฝนแล้ว จะเป็นยังไงบ้างครับ ด้านหน้าก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าบ้านผาปก แล้วก็ บ้านห้วยผาก ใบไม้ใบไร่เริ่มจะเขียวแล้วนะครับ ทุกคนแต่ก็ยังเขียวไม่เต็มที่ถ้าหน้าฝนนี้น่าจะสวยมากทุกคน ไป ไปชมทางเข้ากันครับ ทุกคนด้านหน้าอีกประมาณสองร้อยเมตร ก็จะถึงทางเข้า เขากระโจมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีร้านค้าอะไรมั่งมีร้านขายของชำแล้วก็ นี่ก็มีป้ายเขียนบอกเลยนะครับชัดเจนเขากระโจมชายแดน เลี้ยวขวาด้านหน้าที่มีรถเก๋งเลี้ยวนะครับทุกคนตรงแยกนี้ตรงนี้ก็จะมีวัดอยู่หนึ่งวัดนะครับทุกคนก็คล้ายๆกับเป็นจุดลงทะเบียนของคนวิ่งเทรลนะครับเห็นมีเพื่อนๆมาวิ่งเทรลกันเยอะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักรถเป็นจุดเข้าห้องน้ำได้สำนักสงฆ์นะครับผาปก เดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในวัดกันครับว่าภายในวัดเป็นยังไงแล้วห้องน้ำตรงไหนเผื่อเพื่อนๆมาเพื่อนๆจะได้แวะเข้าไป เข้าห้องน้ำห้องท่าครับพักรถตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เขาจะมีบริการรถพาขึ้นเขากระโจมด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นรถโฟร์วีล ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดครับ นี่ก็มีลานจอดรถกว้างขวางอยู่ด้านในนะครับห้องน้ำอยู่ด้านขวาเข้าไปด้านในทุกคน นี่ ขี่รถเข้าไปด้านในวัดได้เลยถ้ารถไม่เต็มนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ในสุดซ้ายมือนะครับทุกคน ก็แล้วแต่ทุกคนจะบริจาคนะครับช่วยกันบริจาคเขาจะได้ทำนุบำรุงห้องน้ำแล้วจะได้มีใช้ต่อ ไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูตรงทางขึ้นครับใกล้จะถึงแล้วทุกคนน่าจะไม่เกิน สองกิโลได้ ก็จะมีคนมา รอวิ่งเทรลหรือว่าเขาวิ่งเสร็จแล้วก็ไม่รู้นะครับน่าจะวิ่งแต่เช้าแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูทางขึ้นกันครับ ด้านหน้าก็มีป้ายแล้วนะครับทุกคนเขากระโจมสิบกิโลเริ่มทางชันแล้วทุกคน เส้นทางการขึ้นก็ไม่ชำรุดอะไรมากมายนะครับ ใช้ได้ถนนดีอยู่ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงปากทางขึ้นจริงๆอ่ะถนนจะเป็นยังไงระหว่างทางขึ้นนะครับก็จะมีพวกลานกางเต็นท์เราเคยมากางเต็นท์ที่ตรงนี้รอบหนึ่งตรงนี้จะเรียกว่าภูกระโจมทองนะครับทุกคนไม่รู้ตอนนี้ยังให้กางอยู่เปล่านี่จะเป็นด้านบนนู้น ก็จะเป็นวิวสูงๆมุมสูงๆนะครับให้กางเต็นท์ได้ นี่ก็มีพี่ๆมาวิ่งเทรลเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่า ถนนเขากระโจมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นยังไงมั่ง เราก็อยากมาวิ่งเหมือนกันนะแต่ <laughs> ต้องออกกำลังกายนิดนึง ไป นี่ตรงนี้จะมีป้ายเขียนไว้อยู่ ภูกระโจมทอง เป็นแคมป์ลานกางเต็นท์นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปตรงทางขึ้นตรงทางขึ้นจะมีป้อมของพี่ตำรวจตระเวนชายแดนอยู่นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ลมแรงมากทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นจุด ของพี่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจุดเฝ้าระวัง ตรงนี้ ก็เป็นจุดชมวิวนะครับทุกคน เรา ขึ้นไปได้แค่ไหนเราก็ไปแค่นั้นนะครับนี่ทางโอ้ทางใครว่าทำไว้ อ๋อแสดงว่าเขาที่เขาบอกว่าทำนะครับทำด้านในทุกคนเกลี่ยทางให้มันเรียบแต่ถนนด้านนอกก็ ผุพังตามกาลเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวไปชมกัน ขี่กันไปเรื่อยๆครับไปเท่าที่เราไหว ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับ ถนนก็ธรรมดานะครับตรงนี้ตอนเริ่มแรกตรงเข้าตรงป้อมมา แต่เราก็ขึ้นเกียร์สองอ่ะทุกคน เราก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเท่าที่เราไหวทุกคน ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบเนี้ย ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับทุกคน มันจะอันตรายตรงช่วงด้านใน เดี๋ยวเราจอดแล้วติดกล้องดีกว่าทุกคน ทุกคนจะได้เห็น ไปพร้อมกล้องพร้อมทุกคน ก็มีพี่ๆมาวิ่งเทรลกันเยอะเลยนะครับทุกคน เกียร์หนึ่งดีกว่าทุกคน เดี๋ยวก็รู้ว่าไหวไหม เนินแรกครับทุกคน นี่ขนาดรถเราแบบ ไม่มีสัมภาระนะ จะไหวหรือเปล่า โอ้ถนนไม่ดีเลยทุกคน ถนนพังหมดเลย ถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลยนะครับทุกคนเขาน่าจะเกลี่ยแค่ด้านในถนน ระยะทางแค่เจ็ดกิโลจากแผนที่ทุกคน เราต้องเอากล้องไว้ติดไว้ตรงที่จับกล้องเลยทุกคนเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยได้ขับรถสองมือ <laughs> ถ้าไม่ไหวก็กระโดดจุงครับทุกคน <laughs> กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาได้สักประมาณหนึ่งกิโล ยังเกียร์สองสบายๆอยู่ครับ เดี๋ยวมันจะมีเนิน กลับใจใช่ปะ เหมือนเราเคยขึ้นมารอบนึงเป็นเนินกลับใจแบบ ชันมากทุกคน แล้วเราก็กลับลงมา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปถึงไหนครับถึงเนินไหน ถ้าทางดีๆอาจจะไปเรื่อยๆทุกคน เริ่มชันแล้วทุกคน ชันเรื่อยๆ ถ้าเกิดเจอเนินเจออะไรเนี่ยถอนเกียร์ไว้ก่อนเลยครับจะไปถอนเกียร์กลางคัน รถจะ หมดแรง โอ้โห ในแผนที่นะทุกคนเขียนไว้ว่า สามสิบเอ็ดนาทีอ่ะแค่เจ็ดกิโลอ่ะ โคตรไกลทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหถนน ถนนไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ โอ้โหโอ้ยพอหลบแล้วเนี่ยพอหลบแล้วเสียหลักเลยทุกคน <laughs> หลบแล้วรถเสียหลักเลยไม่มีกำลังเลยเมื่อกี้นี้ เกียร์หนึ่ง ถ้าถนนแบบนี้ตลอดอะขึ้นง่าย ถ้ามันเป็นทางลูกรังแบบ หลุมๆอะ <laughs> รถเล็กๆ ถ้าแบกของด้วยน่าจะไม่ไหวทุกคน ถ้าคนที่ขึ้นได้นี่เก่งมากอะทุกคน ด้วยความชำนาญของคนเลย ถนนช่วงนี้ก็โอเคอยู่ดีอยู่ทุกคน ใช้ความเร็วได้อยู่นิดนึง บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นป่าไผ่ทุกคนแล้วด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นเหว โอ้แล้วก็มีรถขึ้นไป นี่จะมีรถขึ้นมานะครับทุกคนไม่รู้เขาขึ้นไปจนถึงหรือเปล่า น่าจะถึงนะรถใหญ่ทุกคน บรรยากาศด้านบนก็มีเมฆลอยๆนะครับ อันนี้เนินมหัศจรรย์เราถึงเนินมหัศจรรย์แล้ว เนินมหัศจรรย์ไปดูกันว่าเราจะไปถึงเนินไหน ตรงนี้เนินมหัศจรรย์ยังไงเอ่ยทำไมถึงเรียกเนินมหัศจรรย์ทุกคน มองลายดีๆก็ไปได้ทุกคนไปเรื่อยๆถ้ามันไม่อันตรายมาก ถ้าคิดว่าเริ่มคิดว่าอันตรายกลับเลยทุกคนเพราะว่าไม่มีใครช่วยมาคนเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยมองลายให้ดีแล้วก็ไปตามลายครับ ถ้ารถมันสวนทางมาก็อันตรายตรงนี้แหละ เกียร์หนึ่งครับตอนนี้ทุกคน ถนนโอ้โหถนนเป็นร่องเลย ไปยังไงเนี่ยตรงนี้ ตึ๊บอึบนี่ ถ้าเขาลาดยางตลอดนี่โอ้โหคนน่าจะไปเที่ยวเยอะทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ เหลือหกกิโลโอ้โหมาตั้งนานเพิ่งได้ หนึ่งกิโลทุกคน เราอัดมาทั้งหมดห้านาทีแล้วจากทางขึ้นทุกคน ห้านาทีกับหนึ่งกิโล โอ้วิวข้างในก็สวยทุกคนดู สิ่งที่คนเข้าน้อยหรือว่ามาสัมผัสน้อยมักจะยังหลงเหลือ ตรงนี้หรือเปล่าที่เราขึ้นมาคราวที่แล้วทุกคน นี่จุดกลับใจถึงแล้วทุกคน จุดกลับใจ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปถึงไหน เกียร์หนึ่งสิ ต้องเกียร์หนึ่งไว้ทุกคนอุ่นใจ <laughs> เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งทุกคน มองเลนให้ดี มุ่งไปเลยเกียร์หนึ่งครับทุกคนเกียร์หนึ่งครับ โอ้ ไปไปต่อ ทางซ้าย ไปไปต่อทุกคนไปได้ ไม่เท่าไหร่ นี่ตรงนี้ใช่แล้วที่เราเคยมาถ่ายรูปแล้วเราก็กลับทุกคน อึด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  จะถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวขอ พักรถหนึ่งรอบ อ่า ทุกคน เราเลยจุดกลับใจมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูอีกสักหน่อยว่าไหวไหมถ้าไหวก็ไปต่อครับไป ไปทุกคนเลยจุดกลับใจไปแล้วถนนมันเหมือนมันดีขึ้นจริงทุกคน มันเรียบขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ก็เลยไปต่อได้ตอนแรกอ่ะ เราเคยมาถึงจุดนี้แล้วเราก็เปลี่ยนใจเราก็ลง ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยถ้าถ้าไม่ไหวเราก็ลงแค่นั้นเอง ถ้าคิดว่ารถเราไม่ไหวเราก็ลง อันนี้รถเรามันเบาด้วยเลยขึ้นทุกคน โอ้แต่โค้งมันสุดยอดเหมือนกัน เออเดี๋ยวผ่านโค้งเมื่อกี้มาทุกคน ผ่านเนินกลับใจมาเมื่อกี้มันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว มีพี่ๆวิ่งเทรลกันเต็มเลยทุกคนวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์เรามาวันอาทิตย์พอดี โอ้สุดยอดถ้าเหมือนทางมันเรียบเรียบขึ้นนะนะเคยเห็นเขาบอกนะว่าเรียบขึ้นเราก็ไม่เคยขึ้นมาเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเรียบแค่ไหน เกียร์หนึ่งได้อยู่ อ่าใกล้แล้วทุกคน เดี๋ยวใกล้ๆถึงถ่ายนะครับว่าเราถึงตรงไหนแบตมันจะหมดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตอนนี้เราถึงตรงศาลเจ้าพ่อเขาคอดแล้วนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับให้เราเดินทางปลอดภัยด้วยครับ ไปบรรยากาศ ด้านในก็สวยงาม โอ้โหมันเป็นก้อนหินลอยๆทุกคนที่มันขับยากๆ ตึ๊ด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 วันนี้เรามีเวลาทั้งวัน ไปกัน เขากระโจมผาเขาคอด โอ้โหข้างหน้านี่ไปไหวไหมเนี่ยทุกคนดูเลย เดี๋ยวขอเดินดูลายก่อนทุกคน ตรงนี้มันเป็นทรายจอดก็ไม่ได้ทุกคน ไปทุกคน เรา ขอจบโปรเจกต์ไว้ที่ลานหินหนึ่งครับ มาไกลกว่าคราวที่แล้วนิดนึง มาตรง ศาลนะครับเมื่อกี้ทะลุศาลขึ้นมาแล้วก็เจอลานหินหนึ่งลานหินหนึ่งไม่ไหวทุกคนดูแล้วมาคนเดียวเดี๋ยวจะ มีปัญหาแต่เมื่อกี้เจอพี่ๆเอนดูโรนะโหเขาขับผ่านก้อนหินก้อนใหญ่วุ้นวุ้นวุ้นกระโดดขึ้นไปเลยทุกคน โหสุดยอดทุกคน ถ้ามีเอนดูโรน่าจะมัน ไปทุกคนเราไปในเส้นทางของเราดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งชิวๆดีกว่า ไปแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อเขาคอดสาธุสาธุ ไปทุกคนเราก็พาทุกคนมา สำรวจเส้นทางเขากระโจม ได้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงศาลเจ้าพ่อนะครับ ก็ในเดือน พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับถึงลานหินหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าใครอยากดู ที่มันขึ้นขึ้นไปถึงข้างบนก็ติดตามในเพจพี่ๆเอนดูโรได้ เขาน่าจะทำเพจไว้ได้เป็นเพจไว้ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับ เที่ยวอย่างปลอดภัยเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย